โรงเรียนวัดเขาดินยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง
การใช้ยาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ยังเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย เป็นปัญหาที่สร้างความกังวลให้กับทุกคน เพราะไม่เพียงแต่ประเทศจะต้องสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นทรัพยากรอันมีค่าที่สุดของประเทศไปแล้ว ปัญหายาเสพติดยังนำมาซึ่งปัญหาอื่นอีกมากมาย ทางโรงเรียนวัดเขาดินจึงให้ความสำคัญกับเยาวชนอนาคตของชาติ จึงได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดเขาดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลสะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางอภิริดา สังสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาดิน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนวัดเขาดิน มีเขตบริการจำนวนสองหมู่ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่สอง บ้านเขาดิน สถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติด ในพื้นที่เขตบริการของโรงเรียนวัดเขาดิน ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำนา และรับจ้างทั่วไป มีฐานะยากจนถึงยากจนมาก ซ้ำยังขาดโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่บ้านเขาดิน ค่อนข้างมีปัญหาสุ่มเสี่ยงการพัวพันและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทางโรงเรียนจึงตระหนักและเล็งเห็นถึงปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท ทางโรงเรียนจึงร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน ประชาชนในชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดเขาดิน มีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดเขาดิน ดำเนินการจัดกิจกรรม ห้องเรียนสีขาว โดยทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ป้องกันการสูบบุหรี่ ป้องกันบุหรี่ไฟฟ้า ป้องกันการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และป้องกันการทะเลาะวิวาท โรงเรียนวัดเขาดินเห็นถึงความสำคัญด้านป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุข โดยได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในทุกระดับชั้น และทุกห้องเรียน มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงานทั้งในระดับสถานศึกษาและในห้องเรียน มีการให้ความรู้นักเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่อให้ดำเนินกิจกรรมด้วยความเข้าใจตรงกัน มีเอกสารการจัดทำในแต่ละห้องเรียนแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน คอยช่วยเหลือเพื่อนในการเรียนให้พัฒนาในทางที่ดีขึ้น ฝ่ายการงานจะมีหน้าที่ตรวจทำความสะอาดห้องเรียน เวรประจำวันและคอยจัดระเบียบของห้องเรียนและบันทึกเหตุการณ์ลงในสมุดบันทึก ฝ่ายกิจกรรมคอยแนะนำและส่งเสริมในการทำกิจกรรมของห้องเรียนและโรงเรียน และฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่ตรวจความเรียบร้อยของนักเรียนในห้องเรียนและอบายมุขอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติ และนำไปสู่การคัดกรองต่อไป สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนวัดเขาดินได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในทุกภาคเรียน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มติดกลุ่มค้า โรงเรียนวัดเขาดิน ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติด และอบายมุข และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน เป็นนักเรียนกลุ่มปลอดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงาน การสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดในระบบคอทัส สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ โรงเรียนวัดเขาดินได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เพื่อทำการให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนวัดเขาดินได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารัก หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนวัดเขาดินได้จัดทำตู้เสมารัก หลายรูปแบบได้แก่ ตู้เสมารัก จดหมายเสมารัก และโทรศัพท์สายด่วนเสมารัก เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างสะดวกรวดเร็ว โดยตู้เสมารักจะติดตั้งอยู่ด้านในสถานศึกษา และมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยภายในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ห้า มาตรการการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดเขาดินมีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ สถานศึกษา สถานีตำรวจภูธรสระแก้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระแก้ว สำนักงานเทศบาลตำบลท่าเสด็จ นายกเทศมนตรีตำบลท่าเสด็จ วัดเขาดิน หนองปรือ ท่าเสด็จ วัดสามัคคีธรรม หนองบอน และเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การพนัน การทะเลาะวิวาท ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ของเยาวชนและความสงบสุขของนักเรียนในสถานศึกษา ให้เกิดผลสัมฤทธิ์สร้างความเชื่อมั่นและความอุ่นใจให้กับผู้ปกครองนักเรียน โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาดำเนินการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันให้บรรลุผลสำเร็จและการบูรณาการจากทุกภาคส่วน
วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชื่อผลงาน การบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาวด้วยรูปแบบ Train ในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีระบบการดำเนินงานยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ คือ มาตรการป้องกัน มาตรการค้นหา มาตรการรักษา มาตรการเฝ้าระวัง มาตรการบริหารจัดการ ภายใต้กลยุทธ์ สี่ต้องสองไม่ ที่กำหนดให้สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล ต้องมีเครือข่าย ไม่ปกปิดข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน โรงเรียนได้นำหลักธรรมาภิบาลหลักการบริหารแบบโรงเรียนเป็นฐาน จัดระบบการดำเนินงาน โดยใช้วงจรการบริหารคุณภาพของเดมมิงมาบูรณาการ โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม ที อาร์ เอ ไอ เอ็น และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพทั้งในด้านการบริหารบุคลากร นักเรียน รวมถึง ชุมชนและสังคม เป็นกลไกที่มีความสอดคล้องกับการพัฒนาโรงเรียนวัดเขาดิน จึงนำกระบวนการวงจร คุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการดำเนินงานและบริหารงาน ทำให้การดำเนินการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหา ยาเสพติดของโรงเรียนบรรลุตามเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์โรงเรียนวัดเขาดินได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม Best Practice รูปแบบการบริหาร จัดการสถานศึกษาสีขาวด้วยรูปแบบ ที อาร์ เอ ไอ เอ็น จนเกิดความสำเร็จดังนี้ นักเรียนโรงเรียนวัดเขาดินทุกคนมีความรู้และคุณธรรม มีภูมิคุ้มกันต่อปัญหายาเสพติด หรือหลีกเลี่ยงจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาว จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนวัดเขาดินและมีผลงานเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่องดังนี้ โรงเรียนผู้บริหารและครูได้รับและเชิดชู เสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนคุณธรรม สบถระดับ สาม ดาว สถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่สองติดต่อกัน
และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทุกท่าน ที่ร่วมดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อลูกหลานของเรากับเส้นทางสู่อนาคตที่ดี ให้เป็นคนเก่งคนดี และใช้ชีวิตบนพื้นฐานในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ